ดาวเริ่มต้น เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับผมผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับแต่งแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ต s-sporty รอบคันนะครับแล้วก็ช่วงล่างแก้ให้หมดนะครับใส่โช้ค Profender นะครับ Defi วัดบูทคันเร่งไฟฟ้าคันนี้คือจัดครบเติมเต็มนะครับหล่อแล้วก็จบทีเดียวเลยนะครับสองสี่แปด เอส ที ปรับสีได้เป็นละล้านสีนะครับ ที่วัดบูทตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับสีฟ้านะครับนี่ครับ เพื่อทำให้อายุการใช้งานมันนานแล้วก็ไม่แยงตาด้วยช่วงล่างถือได้ว่าแบบสุดประเทศแล้วฮะตอนนี้นะครับบอกเลยว่าได้รับการการันตีแล้วก็การยืนยันนะครับแล้วก็รีวิวจากลูกค้าค่อนข้างออกมาในรูปแบบแบบดีทุกคันน่ะสวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำเอารถของพี่วิชาญนะครับลูกค้านะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับพื้นเพและลูกค้าเป็นคนจังหวัดอีสานนะครับพี่วิชาญเนาะก็มาทำงานที่นี่นะครับมาทำมาหากินที่นี่นะครับมาสร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมาเจอกับพี่บีนะครับเป็นคนอีสานเหมือนกันแหละนะครับเป็นคนอีสานบ้านเฮานะครับบอกง่ายเนาะนะครับกับโปรโมชั่นรุ่นนี้เด้อครับดาวเริ่มต้น เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับผมผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับแต่งแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ต s-sporty รอบคันนะครับแล้วก็ช่วงล่างแก้ให้หมดนะครับใส่โช้ค Profender นะครับ Defi วัดบูทคันเร่งไฟฟ้าคันนี้คือจัดครบเติมเต็มนะครับหล่อแล้วก็จบทีเดียวเลยนะครับในราคาดาว เจ็ดหมื่นห้าพัน พร้อมกับ feeling การขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับขับแล้วนิ่งขับแล้วเอาอยู่นะครับรับประกันได้ว่าเก็บรอยต่อรายละเอียดของท้องถนนได้อย่างดีเลยนะครับป่ะเดี๋ยวชมรายละเอียดกันครับว่าลำนี้จะเซตอะไรบ้าง วันนี้ก็มาอันดับแรกเลยครับชุดแต่ง s-sporty นะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับพร้อมแต่ง diffuser นะครับเป็นสเกิร์ตที่มี diffuser นะครับ ในตัวนะฮะดีไซน์ออกมาได้แบบเข้ากับตัวรถ Isuzu เลยนะครับรอดูดันนะครับสีตรงเป๊ะนะครับสีเดี๋ยวนี้ทำมาแบบโอ้โหเนียนมากครับ เหมือนสีแบบที่มาจากโรงงาน Isuzu เลยนะครับงานเนียนครับงานเนียนตัวนี้นะฮะ โลโก้นะครับโลโก้แดงเปลี่ยนใหม่นะครับจากโลโก้เดิมที่เป็นโลโก้สีเงินนะครับโลโก้โครเมียมตรงนี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ตัว สเกิร์ตด้านข้างนะครับก็ดีไซน์นะฮะ ลงตัวนะครับ เนี่ยฮะมีส่วนโค้งส่วนเว้านะครับทำให้ตัดกับหลักอากาศได้ดีเลยนะครับ เนี่ยฮะด้านข้างแล้วก็มาต่อที่ด้านท้ายนะครับเนี่ยครับ ออกแบบมาแบบตัดอากาศได้ดีนะครับ ตัดกับอากาศได้ดีนะครับไม่โต้ลมนะครับเนี่ยครับ สีเป๊ะสีดีครับ นะฮะตรงนี้เป็นครีบนะครับออกแบบ diffuser นะครับไม่ให้โต้ลม นะฮะ โอ้โหก็รอครับรอนะครับดูไปดูมาก็คล้ายๆ X Series นะฮะแต่ว่าสเกิร์ตมันจะออกจะใหญ่กว่า X X Series หน่อยนึงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว ตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้เป็นตัวอะไรเขาเรียกว่าตัวสปอยเลอร์หลังนะครับตัวสปอยเลอร์หลังนะครับก็ทรงใหญ่นะครับทรงใหญ่นะครับแล้วก็มีตัวเสาอากาศนะครับแต่งครอบให้นะครับครอบเสาอากาศนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ครอบ กระจกมองข้างนะฮะ ตัดแดง กระจกมองข้างนะครับตัดสติ๊กเกอร์แดงนะครับ แล้วก็พร้อมกับสติ๊กเกอร์นะครับ เซตดีไซน์นะครับ s-sporty Concept นะครับ ที่ติดมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันอีกนิดนึงนะครับกับช่วงล่างนะฮะช่วงล่างก็ ชุดนี้เป็นช่วงล่าง by บี บี นะครับเป็นช่วงล่างแก้เพลางัดแก้เพลาตกท้องช้างนะครับแล้วก็แก้เพลา ยันนะครับเปลี่ยนโช้คใหม่เป็น Profender นะครับทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับ โช้ค Profender คู่หน้าและคู่หลังนะครับเพิ่มความยึดเพิ่มเพิ่ม feeling การยึดเกาะถนนที่มากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ยวบไม่ย้วยเนื่องจากว่ารถเราเป็นรถที่โหลดแล้วก็คันนี้มีการดัดแหนบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนโช้คมันจะให้ feeling ที่ดีกว่านะครับการยึดเกาะถนนก็จะดีกว่านะครับเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงมันก็จะไม่หวาดเสียวนะครับมันจะนิ่งนะครับขับหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนขับแปดสิบเลยนะครับ feeling โช้คตัวนี้นะครับบอกเลยว่าจบนะฮะ ส่วน ล้อหลังไม่ใช่ล้อหลังส่วนล้อหน้านะครับตัวล้อเป็นงานของ Cosmic Type R นะครับก้านดำ ตัดแดงนะครับก้านดำขีดแดง นะครับ ออฟล้อเก้านิ้วครึ่งเท่ากันทั้งสี่ล้อ นะครับ ออฟล้อนะ แล้วก็ตัว ออฟนะครับออฟหน้าแปลนออฟยี่สิบห้าไม่ล้นนะครับและเข้ากับยางแดกคิงหนุ่มเม้งนะครับสองสี่ห้าทับสี่ห้าแดกคิงนะครับไดนิโตนะฮะโหลดหน้าลงสองนิ้วนะครับหลัง โหลดลงสามนิ้วครึ่งดัดแหนบหนึ่งนิ้วใส่ตัวกล่องตันปรับองศา บี บี สองนิ้วครึ่ง นะครับล้อหน้ากว้างเก้านิ้วครึ่งออฟยี่สิบห้านะครับไม่ล้นเท่ากันทั้งสี่ล้อนะครับยางเบอร์สองเจ็ดห้าทับสี่สิบดูเต็มๆนะครับดูเต็มๆนะฮะ ห้านิ้วเสียบมีเหลือนะครับห้านิ้วเสียบมีเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงเด้งหน่อยนะครับเวลาบรรทุกแล้วมันจะโอเคกว่าหน้าสองหลังสี่นิดนึงแล้วก็ขับง่ายกว่าหน้าสองหลังสี่นิดนึงนะครับ แก้เพลานะครับเพลาไม่งัดนะครับเพลาไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังอยู่กลางกึ่งกลางซุ้มพอดีนะครับ แก้เพลาตกท้องช้างให้เรียบร้อยนะครับโช้คหลัง Profender ช่วงล่างกล่องตันปรับองศานะครับกล่องตันปรับองศากล่อง บี บี นะครับ นี่เลยครับ ดัดแหนบหนึ่งหนึ่งนิ้วเท่านั้นครับดัดไม่เยอะครับดัดไม่เยอะนะครับ นี่เลยนะครับงาน ละเอียดละมุนละไมมากๆครับช่วงล่างถือได้ว่าแบบสุดประเทศแล้วฮะตอนนี้นะครับบอกเลยว่าได้รับการการันตีแล้วก็การยืนยันนะครับแล้วก็รีวิวจากลูกค้าค่อนข้างออกมาในรูปแบบแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ดีทุกคันน่ะนะครับลูกค้าออกไปนะครับก็ทุ่มเทขนาดนี้แล้วไม่ดีได้ไงนะครับเพราะว่าทุกอย่างพี่บีเซตเองหมดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มการแก้ต่างๆมาต่างๆนะครับเอาปัญหามาแก้นะครับจนทุกวันนี้ช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่าขับแบบสบายใจและปลอดภัยและได้ feeling การขับที่ดีด้วยนะครับไม่แข็งไม่กระด้างไม่โยนนะครับสุดๆรับประกันให้ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ เอาอยู่แน่นอนนะครับ ไปดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับก็มีวัด boost นะครับมี Defi สองสี่แปด เอส ที ปรับสีได้เป็นละล้านสีนะครับ เป็นวัด boost ที่สามารถปรับสี แดงน้ำเงิน นะครับแล้วก็สีเขียวนะครับสูตรปรับสี อาร์ จี บี นะครับแล้วก็ไฟ ที่วัด boost ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับสีฟ้านะครับนี่ครับ เพื่อทำให้อายุการใช้งานมันนานแล้วก็ไม่แยงตาด้วยนะครับถ้าเป็นสีส้มมันจะแยงตามันจะสว่างนะครับเวลากลางคืนนะนะครับ นี่ครับเวลาปรับไฟกลางคืนปุ๊บนะครับ Defi เราจะ drop แสงลงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันแยงตานะครับทำให้วิสัยทัศน์ในการขี่ของคนขับนั้นดีแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟมันจ้าอยู่แบบนี้นะครับ เวลากลางคืนเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเปิดไฟปุ๊บนะครับ Defi ของบีที่ทำไว้นะครับเวลาเปิดไฟมันก็จะ drop ลงแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเนาะนะฮะมาต่อที่ภายในตัว Z นะครับเกรด Z ตัวเตี้ยพวงมาลัยหุ้มหนังพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับทรงสปอร์ตนะครับมีระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยมีระบบ cruise control นะครับหน้าปัดหน้าจอนะครับหน้าปัดเป็นระบบดิจิตอลนะครับตัวนี้นะแล้วก็มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับการลื่นไถลนะครับฝนตกในเวลาขับขี่นะครับทำให้ช่วงล่างนั้นยึดเกาะถนนได้เพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วเมื่อเราขับทงจากขับลงจากทางลาดชันนะกระจกมองข้างนะครับปรับนะครับแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าซึ่งจะต่างจากรุ่น L รุ่น แอล ดี เอ นะครับแล้วก็ใบปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับจะเป็นใบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินะครับมันจะมีที่ฉีดน้ำฝนติดอยู่กับใบใบปัดน้ำฝนเลยก้านปัดน้ำฝนเลยซึ่งมันจะทำให้ ปัดได้สะอาดและเกลี้ยงกว่านั่นเองนะครับลำโพงทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดเจ็ดตัวมีลำโพง surround ให้นะครับในสำหรับรุ่น Z นะครับแล้วก็เป็นเบาะหนังนะฮะ เป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับไอที่อธิบายไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นข้อแตกต่างจากรุ่น แอล ดี เอ ทั้งหมดเลยเนาะนะครับ เบาะหนังคูแม็กเวลาจอดตากแดดนานๆแล้วนะครับเบาะไม่ร้อนนะครับแล้วก็มีแอร์หลังเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ เนี่ยครับมีแอร์หลังนะฮะ เอาจริงๆแล้วพี่บีก็เสียดายตัว Z เหมือนกันนะครับพี่บีออกรุ่น แอล ดี เอ มานะครับตอนนี้รู้สึกว่าเสียดายเกรด Z แล้วนะครับก็ ถ้าเป็นเกรด Z ก็ผ่อนเยอะกว่านิดนึงนะครับประมาณหลักพันนะครับ เนาะไม่มีตังค์ครับเอารุ่น แอล ดี เอ พอแล้วเนาะนะครับจริงแล้วแอบเสียดายรุ่น Z อยู่เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาต่างๆนะครับที่มันตักจะแตกต่างจากรุ่น แอล ดี เอ นะถ้าคิดว่าผ่อนไหวรายได้ถึงนะครับเกรด Z เป็นเกรดที่ เลือกแล้วจบนะครับจบฟังก์ชันอยู่แบบระดับแบบพอดีพอดีไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับถ้า รายได้เราถึงก็โอเคครับสำหรับรุ่นนี้เนาะนะครับก็ผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน กว่าบาทอะนะครับ หมื่นสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าระบบที่เขาให้มานี่ก็คือคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคุ้มกับค่าผ่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็ได้โปรแต่งจบๆแบบนี้ด้วยนะครับลูกค้าออกไปแล้วไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมแล้วนะครับซื้อโปรโมชั่นพร้อมแต่งไปเลยนะครับกำเงินดาวมา เจ็ดหมื่นห้าพัน ได้แต่งแบบนี้เลย นะครับ วันออกรถใช้เงินดาวแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน จบแบบนี้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการนะครับส่งรถให้ถึงบ้านขอค่าน้ำมันแค่ สองพัน บาทเดี๋ยวเอาคือค่าเดี๋ยวเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้นะครับสัญญาไฟแนนซ์ทำฟรีนะครับมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับทำอาชีพอะไรอาชีพไหนใช้เอกสารอะไรบ้างก็กดโทรหาพี่บีได้หรือว่ากดไลน์มาสอบถามพี่บีได้โปรโมชั่นนะครับยินดีตอบให้ทุกคำถามนะครับตรงๆนะครับออกได้ออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวบอกให้แล้วก็บอกวิธีการแก้ไขให้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนะครับในรุ่นตัว Cab โฟร์ สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับตั้งแต่รุ่น เอส ดี เอ นะครับแล้วก็รุ่น แอล ดี เอ แล้วก็รุ่น Z นะครับแต่งสไตล์แบบนี้ใส่ชุดแต่ง s-sporty นะครับก็มีราคาดาวเริ่มต้นรุ่น เอส ดี เอ นี่ดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับรุ่น แอล ดี เอ นี่ดาวเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน ส่วนรุ่น Z ดาวเริ่มต้น เจ็ดหมื่นห้าพัน พร้อมกับชุดแต่ง s-sporty ล้อแม็กแล้วก็ช่วงล่างจัดให้แบบนี้เลยเนาะก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้พี่บีต้องลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวให้น้องเบนซ์พาชมรถรอบคันเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย